เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าเอากระบะเกียร์ออโต้ cab ยกสูง มารีวิวมา present ให้ FC ทุกคนได้ชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะของน้องจ๊ะจ๋าเลย วันนี้นะคะเอารถหลุดจองนะคะคันนี้เพิ่งหลุดจองสดๆเลยค่ะ FC เมื่อวานที่ผ่านมา วันนี้น้องจ๊ะจ๋าเอามารีวิวซ้ำให้อีกหนึ่งรอบนะคะเอ๊ะลูกค้าหลายท่านยังสงสัยว่าหลุดจองทำไมจ๊ะจ๋าทำไมถึงหลุดจองอ๋อคันนี้ลูกค้าขาดคนค้ำไม่มีคนร่วมนั่นเองรายได้ไม่พอ ก็เลยหลุดจองมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเจ้า Toyota Revo 2.4 ตัว E Plus นะคะ ซึ่งตัว E Plus เนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆเนาะนานๆก็จะเข้ามาประปรายทีละคัน 2 คันแล้วก็ไปไวนะคะ วันนี้นะคะได้ไมล์น้อยมากนะคะ กับปี 2018 ไมล์ 48,000 กิโลเมตรเท่านั้น ตั้งขายอยู่ที่ 449,000 บาทเท่านั้นนะคะ FC ราคานี้ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์จัดได้เต็มได้นะคะ ขึ้นอยู่กับอาชีพรายได้และเครดิตลูกค้านะคะ แต่เรื่องโครงสร้างของตัวรถนะคะ รับประกันนะคะ warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้คันนี้นะคะเป็นรถบ้านมือเดียวค่ะท่านผู้ชมเป็นรถบ้านมือเดียวไมล์40,000 จริงๆนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ daytime running ไฟตัดหมอกคู่หน้าคู่เดิมนะคะ กระจังหน้าเดิมแท้แน่นอน1,000,000%นะคะ ถ้าลูกค้ากำลังตามหากระบะนะคะ ที่ไว้บรรทุก แล้วก็สามารถ cab เปิดได้แล้วได้ตัวยกสูงเกียร์ออโต้ซึ่งเป็นโจทย์ที่ลูกค้าต้องการพอดีนะคะ คันนี้น่าสนใจค่ะ เพราะว่าได้ไมล์หลักหมื่นนะคะ สวยๆ เอาไปใช้งานนะคะ ถ้าฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ ตลอดอายุสัญญานะ เข้ามาทักทายเข้ามาชมนะคะ ตัวรถที่บริษัทเพชรยนต์ได้นะคะแกบด้านข้างสวยเดิมนะคะ รวมไปถึงตัวล้อแม็กนะคะ สกรู6รูล้อแม็กไม่มีรอยเบียดนะคะ รวมไปถึงตัวหน้ายาง 265/65 R17 นะคะ ได้ยางปี 2022 เอาไปใช้ยาวๆเลยนะคะ FC กระบอกโช้คใต้เบ้าโช้คสภาพรายละเอียดสวยเดิมๆเลยนะคะ ถ้าอยากได้รีบโทรรีบติดต่อเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ ได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ ใครที่กังวลนะคะ ถ้าซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ สบายใจได้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้หรือเปลี่ยนเล่มนะคะ ตรงนี้ลูกค้านะ สามารถเดินทางเข้ามาชมรถได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์อยู่ถนนเสรีไทยซอย 68 เปิดทำการทุกวันนะคะ เอาไปใช้งานเลยนะคะ FC ไม่แค่ 40,000 นะคะ ป้ายแดงเขาขาดทุนมาให้แล้วนะคะ มาเอาตัวรถสภาพนะคะ เดิมๆเป็นตัวรองท็อปไว้ใช้งาน ตัว 2.4 e Plus นะคะ ลูกค้าได้จากตัวเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้านะคะกำมะหยี่โรงงาน นะคะ สภาพเดิมสวยๆ เกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกล้องถอยหลังนะคะ แอร์นะคะอนาล็อกนะคะ คอนโซลกลางนะคะ คอนโซลแอร์นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ รวมไปถึง ตัวนะคะคอนโซลที่สวยๆเดิมๆนะคะรายละเอียดชัดเจนนะคะ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ headroom สะอาดสวยสดงามนะคะเอาไปใช้งานได้เลยค่ะท่านผู้ชมนะคะสวยมากๆนะคะ FC นะแผงประตูสภาพเดิมนะคะแผงประตูสภาพเดิมนะคะกระจกนะคะบานแท้บานเดิมลูกค้านะคะดูได้เลยรายละเอียดตัวรถสวยสมราคา 449,000 บาท ตัวน็อตคานเสา A ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะอยากได้รถสวยๆกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะคะแล้วถูกโฉลกถูกชะตานะคะก็เดินทางเข้ามาดูรถนะคะมาจับมาจองจัดไฟแนนซ์กันได้เลยนะแคปสภาพเดิมสมบูรณ์แบบนะคะตัวรายละเอียดรถเนี่ยสังเกตได้เลยนะคะลูกค้าไม่มีตำหนิไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะตัวน็อตคานกลางนะคะ ดูได้เลย น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดท่อเก็บสายไฟรายละเอียดเดิมชัดเจนนะคะรายละเอียดตรงนี้สามารถมองด้วยตาเปล่านะคะก็สามารถมองออกว่ารถนะคะเก็บงานแบบไหนหรือว่าเดิมไม่เดิมนะคะเราสามารถมองด้วยตาเปล่าได้เลยแล้วตัว 2.4 E Plus นะคะของเขาก็คือจะให้พิเศษมากเพิ่มขึ้นกับตัวของ E ธรรมดาก็คือได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์และกล้องถอยหลัง standard โรงงานนะคะโฉมนี้นะคะได้เครื่อง 2.4 ดีเซลนะคะ นี่ตัวรถเดิมๆเลยนะคะ เซ็นเซอร์ถอยเจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะคะเซ็นเซอร์ถอยนะรวมไปถึงนะคะด้านข้างลูกค้าโลโก้ Prerunner นะคะเมื่อกี้ลืมผ่านลืมให้ดูแคสซี ดูจากรายละเอียดแคสซีได้เลยนะคะแคสซีไม่มีการตัดต่อนะ FC นี่แคสซีเดิมแคสซีแท้นะคะ รายละเอียดล้อแม็กนะคะเดิมๆตรงนี้นะคะลูกค้านะ เข้ามาชมได้เลยนะคะฝาท้ายไฟท้ายไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิมนะคะตัว ดวงไฟเบรกตาที่ 3 เหมือนกันนะคะ Hilux ตัว E นะคะคำว่า Revo แล้วก็ตัว ไฟท้ายนะคะสภาพเดิม นี่ตัวรถสวยจริงๆนะคะทะเบียนถามทบเท่าฮอนกฮูก9287นะคะเอาไปใช้งานยังไงก็คุ้มนะคะ FC นะเนี่ย liner สภาพเดิมสมบูรณ์แบบนะคะ ใครสนใจเอาไปใช้งานยาวๆนะคะติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะคะนี่นะ สวยมากนะคะสวยมากเดี๋ยวน้องจ๋าดูแลเคสให้นะคะ ถ้าดูรถมือสองไม่เป็นเดี๋ยวน้องจ๋าพาดูหน้างานอีกทีนึงเนาะอยากสอบถามรายละเอียดตรงไหนสอบถามน้องจ๊ะจ๋าได้เลยมีคำตอบให้ลูกค้าทุกคำถามนะคะ นี่ นะคะตัวน็อตสภาพเดิมสภาพสวย นะคะรายละเอียดเดิมๆนี่นะคะ Hilux ตัว E นะคะคำว่า Revo รถตัวจริงถ้าวันที่มาดูนะคะรับรองตรงปกแน่นอนนะคะลูกค้าตัวยกสูงนะคันนี้ ดูเลขตัวถัง นะคะเลขตัวถังนะคะก็ไม่มีรอยดัดแปลงหรือตัดต่อนะคะดอกยางสภาพเดิมตัว ล้อแม็กทั้งสี่ล้อก็ไม่มีรอยเบียดนี่นะคะ FC กระจกนะคะหรือว่าคิ้วกันศาสตร์เขาก็เจ้าของเดิมก็ติดมาให้แล้วเรียบร้อย นะคะ รายละเอียดเดิมชัดเจนเนียนสวยใส นะคะ ขอย้ำอีกทีหนึ่งรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะ รับประกัน warranty นะคะ จากยอดขายนะคะ 160 คันต่อเดือนนะคะ หรือถึง 200 คัน นี่น็อตคานเสา A นะคะ น็อตคานเสา A สภาพเดิมสภาพสวยๆนะคะ รวมไปถึงพวงมาลัย multifunction นะคะ พวงมาลัยเดิมนะคะ สภาพสมบูรณ์แบบนะคะ พวงมาลัยเดิมๆนะคะ โหมด Eco Mode Power Mode มีแล้วเรียบร้อย นะคะ รายละเอียด 449,000 บาทเท่านั้นนะคะ รีบมาจับรีบมาจองนะคะ มาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็มีตัวเลือกให้ ไม่ค่อยเยอะนะ ถ้าสำหรับตัว E Plus นะคะ ล็อตนี้เห็นเข้ามา 3 คันนะ อีก 2 คันก็ปล่อยไปแล้วเรียบร้อย ก็เหลือแค่ 1 คัน นะคะ ตรงนี้เหลือแค่ 1 คันที่น้องจ๊ะจ๋าที่จะ เอามาให้ลูกค้านะ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูนะคะ รายละเอียดเครื่องยนต์กันเลย มาดูรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์นะคะ สภาพเครื่องยนต์เดิมดีเซลแท้ดีเซลล้วน ไม่มีการยกเครื่องใหม่ ไม่มีการปรับเปลี่ยนเครื่องใหม่นะคะ FC นะ นี่แบตเตอรี่นะคะ ท่อเก็บสายไฟรายละเอียดเดิมนะคะ แล้วก็ตัวน็อตคานนะคะ ยึดโคม ยึดฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ รายละเอียดนะคะน็อต ตัวยึดโคมไฟหน้า ลูกค้าดูตามน้องจ๊ะจ๋าแพนได้เลยนะคะ รายละเอียดชัดเจนนะคะ สังเกตตัวน็อตแล้วก็รูนะคะ ต่างๆของคานด้านหน้าไม่มีการแก้ไขดัดแปลง ตรงนี้สามารถตรวจสอบด้วยตาเปล่าได้นะคะ FC นะ เรามีการ warranty นะคะ คัดรถมากกว่า 270 รายการก่อนนำเข้ามาให้ลูกค้าได้เลือกสรรนะคะ ดูจากเครื่องยนต์นะคะ ก็สภาพเครื่องยนต์แห้ง ไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะ ฝาครอบเครื่องเดิม ฉนวนกันความร้อนสมบูรณ์แบบในราคา 449,000 บาทนะ เอาไว้ทำมาหากินนะคะ เดินทางกลับต่างจังหวัดขนข้าวขนของมากินที่กรุงเทพนะคะสำหรับคนที่สายที่ชอบนะคะ หรือใครที่จะเอาไปไว้ต่อนะคะในชุดใช้ในธุรกิจส่วนตัวนะคะ อนาคตข้างหน้านะคะ ก็ทักทายสอบถามกับน้องจ๊ะจ๋ามาได้ที่เพชรยนต์ ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ ถ้าอยากได้รถคันนี้จริง ๆนะคะ ปรึกษาน้องจ๊ะจ๋านะคะ ถ้าชอบก็จองเข้ามาได้เลยนะคะ สิทธิ์นะคะ ลูกค้าเจอก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ ต้องโทรถามน้องจ๋าก่อนนะคะ ว่าคันนี้ติดจองหรือยัง ถ้าไม่ติดจองลูกค้าอยากได้คันนี้นะคะ เอาไปใช้คุ้มๆค่ะ มันก็แค่ 40,000เนาะแล้วก็ได้ถึงปี 2018 ตัวรถสวยๆ แบบนี้สำหรับวันนี้นะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ